สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันอุ๊ย <laughs> วันนี้เราไปเจอคลิปน่าสนใจใน TikTok มาอีกแล้ว
ครับ
มันมีสิ่งที่เรียกว่าถังหูลู่น้ำแข็งเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือถังหูลู่มันก็คือผลไม้ที่แบบว่าเอาน้ำตาลมาเคลือบใช่ไหมแล้วสุดท้ายมันก็จะกรอบๆกินแล้วก็จะบางปกปักปกปักในปากฟินๆหวาน
ใช่ ที่เราทำประมาณ สาม สี่ ห้า หก คลิปแล้วอะ
ๆ <laughs> เยอะมาก
เออ ซึ่งมันฮิตมานานมากแล้วนะ แต่อยู่ดีๆมันกลับมาฮิตใหม่
อืม
แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมทุกคน เขาบอกกันว่าอันเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งถังหูลู่เว้ย เป็นน้ำแข็งอะไม่ใช่น้ำตาลอะ
อืม อ๋อคือเป็นน้ำแข็งที่ไม่ใช่น้ำตาล
<laughs> คือปกติถังหูลู่เคลือบน้ำตาล แต่อันนี้เป็นถังหูลู่เคลือบน้ำแข็ง
อ๋อโอเคพอจะเห็นภาพแล้ว
แต่ประเด็นอะคลิปที่เราเห็นอะมันดูแบบ เอ๊ะ มันทำได้จริงหรือเปล่า หรือว่าหลอกดาวหรือเปล่า เพราะว่าในโลก TikTok เนี่ยบางทีมันก็มีคลิปหลอกอยู่เยอะนะเออ
อืม
คลิปดักดักล็อกอะเราก็เลยจะมาลองทำกันดูว่าเขาหลอกหรือมันทำได้จริง
อ่ะมาลองดูสักตั้ง
และไหนๆเช้งกับร็อคทั้งที
ครับ
เราจะมา create ในแบบของเราด้วย
จะเป็นเวอร์ชั่นถังหูลู่น้ำแข็งที่แบบอร่อยน่ากินกว่าเดิม
จะเป็นยังไง ไปดูกัน
นั่นแหละอ่ะก่อนที่เราจะไปทำถังหูลู่กันเรามีเรื่องจะมาแถลงแจ้งให้ทราบกันนิดหน่อยนะครับทุกคน
นั่นก็คือโฟจะกินกิฟติดผม ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่บอก แต่ว่าบอกดีกว่าเนาะ
อืม
คือสิ่งต่างๆเนี่ยงานเลี้ยงทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา สิ่งต่างๆย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลและเวลา และดูเหมือนกับว่าเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมันก็คงวนมาถึงพวกเราด้วยเหมือนกัน วันนี้เราจะมาบอกทุกคนว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นก็คือ เราจะเปลี่ยนชื่อช่อง
ครับ <laughs> เปลี่ยนชื่อช่องนั่นเองครับใช้ชื่อช่อง luckytree มาเป็นเวลานานมากแล้วน่าจะประมาณแบบเลย หกเจ็ด ปีแล้วเนาะ
ก็แอบไอ้นี่นิดนึงเนาะที่ผ่านมาทุกคนตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราทำงานนะ เราเจอปัญหากับชื่อช่องอยู่
ครับ
มาโดยตลอด ไม่ว่าจะทั้งจากคนดูหรือจากทางลูกค้าเองก็ตาม
อืม
เหมือนชื่อช่องเรามันจะจำยากไปหน่อย
นั่นน่ะสิ
เออ เหมือนหลายๆคนจะจำไม่ได้ แกเชื่อไหมว่าหลายๆครั้งอะเจอ เอฟ ซี หรือว่าเจอคนดูข้างนอกอะทุกคนวิ่งมาแบบมาทักมาคุยแล้วแบบ เอ้ยพี่ร็อคพี่เช้งจำได้ช่องอะไรนะ
<laughs> ช่องอะไรนะ
เออเขาจำชื่อช่องเราไม่ได้
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถือว่ามันเป็น chapter ใหม่ของช่องเราละกัน เปลี่ยนชื่อช่องเลยละกัน
ครับ
ชื่อที่เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราคิดว่ามันบ่งบอกความเป็นตัวเราได้ดีที่สุด
อืม
นั่นก็คือชื่อของพวกเราเลย Cheng and Rock นั่นเอง
ใช่จะได้จำกันง่ายๆคราวนี้จะได้แบบว่าเรียกกันถูกสักทีนะครับ
เชื่อว่าต้องมีบางคนอะสงสัยว่า เอ๊ะ ชื่อ Cheng and Rock มันเคยเป็นชื่อช่อง cover เพลงไม่ใช่เหรอคะพี่
ใช่ใช่
จะบอกว่าช่องนั้นอะไม่ได้ทำแล้วช่องนั้นตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น
อืม
Cheng and Rock Music หรืออะไรสักอย่างไปแล้วนะคะทุกคน
อืม
ช่วงนั้นน่ะเราทำช่อง cover เพลงเพราะว่าเรารับร้องเพลง
เออ
แล้วช่องนั้นมันเป็นเหมือนกับเป็น port โชว์ผลงานของเราเนาะ
ใช่
อืมแต่ว่าพอเราไม่ได้ร้องเพลงเป็นอาชีพแล้วเราก็เลยไม่ได้ลงช่องนั้นต่อ
จริงๆเหตุผลคือมันติดลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองทุกคน
ใช่มันติดลิขสิทธิ์ทุกคลิปเลยก็เลย
ครับ
ทำยากทำเย็นก็เลยไม่ได้ทำต่อนะคะ
ตามนั้นเลย
สรุปก็คือคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในชื่อช่อง luckytree แล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องเศร้าไม่ใช่เรื่องเศร้า
เป็นคลิปแรกที่ introduce ทุกคนเข้าสู่ช่อง
อืม
Cheng and Rock ค่ะ
เอ
ถ้าเกิดใครสังเกตอ่ะจะสังเกตว่าเราแอบใบ้มาพักใหญ่แล้วกับ intro ใหม่
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ ending จะบอกว่าทุกแพลตฟอร์มของเราไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok Facebook ก็เป็นชื่อ Cheng and Rock เหมือนกันนะคะ
อืมจะได้ไม่งงนะครับ จะได้จำได้เหมือนกันหมดเลย
ไปติดตามพวกเรากันได้นะแต่ละแพลตฟอร์มเราก็จะมีลักษณะคอนเทนต์ที่ต่างกันออกไปบ้างเล็กน้อย
อ่า
อ่าไปตอนนี้ยังไม่มีของมาทำถังหูลู่น้ำแข็งเลยหรอก
โอเคไปหาของมาทำก่อนไปครับ
เรามาลองทำเวอร์ชั่นแบบปกติแบบที่คนญี่ปุ่นคนเกาหลีเขาทำกันก่อนละกัน
ได้เลย
มันใช้แค่สามอย่างเองอะ
เออ
easy มากอย่างแรกก็คือน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา
อาจจะเป็นน้ำเย็นก็จะดีนะครับ
อ่ะแล้วก็น้ำแข็งกับผลไม้แช่แข็ง เรามีสตรอเบอรี่กีวีและก็ส้มที่ยังไม่ได้หยิบ
อยู่ อยู่ไหนวะส้ม
นี่ส้มกับน้ำแข็งนะ
มาแล้ว
มาไม่รีรอเพราะเดี๋ยวมันละลาย
อืม
เราเวิร์ดเวอร์มากไม่ได้เพราะ this is Thailand ใส่น้ำแข็งลงไปเป็นก้อนเท่าภูเขาน้ำแข็ง
โอ้โห <laughs> ก้อนนั้นคืออะไรครับเนี่ย
ใส่ไปแบบจุกๆตามด้วยน้ำนี่เดี๋ยวน้ำแข็งมันก็แตกตัวออกจากกันเองแหละเพราะว่าน้ำไปช่วยกระจายน้องเขาออก ตามด้วยผลไม้แช่แข็งของเรา นี่เอาสตรอเบอรี่ลงไปนี่โหดูน้ำแข็งดิสตรอเบอรี่ตามด้วยส้ม นี่เรามีส้มแช่แข็งของเราอยู่
อืม
นี่ ตามด้วยสุดท้าย กีวี
<laughs> หยิบผ่านๆนึกว่าแตงกวานะครับ มันคล้ายๆกัน
นี่เขาบอกว่าขั้นตอนไม่มีอะไรเลยแค่ คลุกมันว่ะแค่คนคนคุกคุกว่ะ
ก็คือทำยำนั่นเองในชามน้ำแข็ง
เออคนคนคุกคุกไปเรื่อยๆแล้วเขาบอกว่าตัวน้ำแข็งนั้นเอาตัวน้ำอ่ะกับน้ำแข็งอาจจะทำการเคลือบผลไม้ของเราเข้าไปเอง
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะ
อ่ะเดี๋ยวต้องลองคนไปสักพักหนึ่งอ่ะ
ที่แน่ๆคือสตรอเบอรี่ติดกันเป็นทวีปเลยวะหรอ อุ๊ยมันเป็นแล้ว
ใช่เหรอ
นี่ไงล็อก
คือดูจากตรงนี้ไม่เห็น เอ้ย เออจริงด้วยทุกคนดูดิ
นี่ไงนี่นี่นี่ นี่ไง
เออ เห็นความเคลือบสตรอเบอรี่ป่ะ
ดูนะเดี๋ยวขอให้ดู เห็นว่า
เออ น้ำแข็งมันเคลือบจริงๆด้วยทุกคน
ฮ่า
<laughs> จะบอกอยู่ว่ามันน่าจะแข็งมาก
ฟันยังอยู่ปะวะ
อืม ยังอยู่ยังอยู่
อ่ะเราให้คนที่ฟันแข็งแรงที่สุดในช่องของเราอ่ะ
นี่คนนี้เลยครับ
มา
น้องแฟรงค์ครับ มาลองกัดให้พี่ล็อกหน่อย
อุ้ยกัดหมดชามเลยก็ได้เหรอ
อืมเหมือนกินไอติมแบบไอ้นี่เลยอะซอเบต์ป่ะ
แกฉันรู้แล้วฉันเข้าใจแล้ว
อืม
คือตัวผลไม้แช่แข็งมันก็แข็งมันเย็นของมันอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
แล้วพอเราเอาน้ำแข็งกับน้ำอ่ะมาเจอมันอีกอ่ะมันเลยทำให้เกิดการแบบเกิดน้ำแข็งเคลือบในผลไม้แบบเหมือนน้ำในน้ำแข็งอ่ะบางๆอ่ะเป็นเชลบางๆเคลือบอ่ะ
อ๋อไม่เสียที่ที่เรียนสายวิทย์มานะครับนี่เลย
โอ้ย นี่นี่นี่ส้มเริ่มเป็นแล้วส้มเริ่มเป็นแล้ว
ไหนดูส้มสิ
นี่มันจะมีความ glossy glossy เห็นไหมน้ำแข็งมันจะเคลือบนี่กีวีก็เป็นแล้ว
อืม กีวีก็เริ่มได้ที่แล้ว
นี่ไงเหมือน tanghulu เลย
อืม
อ่ะเหรอ กูกัดไม่ไหว
คุยแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
กัดไม่ไหวอะ
วิมันเป็นผลไม้เคลือบน้ำแข็งจริงด้วยทุกคนอ้าวเลยนะ อืม อุ้ยเปรี้ยวมาก
จี๊ดสมองไหม
จี๊ดมากจี๊ดสมองโอ้นี่ดูดิทุกคนน้ำแข็งมันเคลือบแบบบางกำลังดีเลยอะครับเห็นไหมเห็นความแบบเคลือบน้ำแข็งเงาเงาวาวๆไหม
นี่ฉันเจอสิ่งที่ฉันน่าจะกัดได้แล้ว
อ่ะส้มส้มส้ม
น้องส้ม
น้องส้มก็เคลือบแล้วนะครับ
นี่
เออ texture มันเหมือน tanghulu จริงๆอ่ะ อ่ะ <laughs> จีจี๊ดเย็นสมอง
แต่มันได้ feel tanghulu แบบ tanghulu สามสิบวิ tanghulu สิบห้าวิอะถือว่าผ่านอยู่ถือว่าไม่ได้หลอกเรา
เออ เออถือว่าทำได้จริงๆนะครับลองทำแบบที่เขาทำให้ดูแล้วเออทำได้
ถึงเวลามาลอง create tanghulu น้ำแข็งหลากรสในแบบของเราแหละ
คืออย่างนี้ทุกคนเออล็อกกระเช้งกินแล้วรู้สึกว่ามันยังขาดรสชาติบางอย่างอยู่อะเราก็เลยจะมานำเสนอแบบต่าง
ใช่ tanghulu อ่ะมันอร่อยเพราะว่ามันเคลือบน้ำตาลหวานๆใช่ไหมแต่อันนี้มันคือน้ำแข็งธรรมดาจืดๆไง
ๆเออ ใช่มันไม่มีรสชาติแต่ว่ามีความกรุบกรับเคี้ยวแล้วก็ให้จี๊ดสมองแค่นั้นเอง
เราเลยจะลองเปลี่ยนจากน้ำเปล่าธรรมดาเป็นน้ำรสชาติอร่อยๆดูสิ
อ่า
ฉันยังไม่ยอมกับสตรอเบอรี่ขออีกสักที
อยาก ดื้อเคี้ยวชนะ
ทำไมฟันฉันมันสู้ไม่ได้วะ
ว้าวทุกคนได้แล้ว มาเดี๋ยวจะมีรสอะไรบ้างนะครับไปเราไปลองทำกันเลยมาถังหูลู่น้ำแข็งรสชาติที่เราจะนำเสนอเนี่ยด้วยความที่มันกินกับผลไม้
ผลมวย
<laughs> ผลไม้ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเครื่องดื่มที่กินกับผลไม้และอร่อยเนี่ยมีเยอะแยะเลยแต่ว่าที่เราเลือกมาเนี่ยมีดังนี้ครับทุกคนอันแรก แน่นอนเลยเครื่องดื่มที่ทุกคนหลายคนชอบนะครับโคลานะครับจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นโคลา
พูดเลยว่าเราเคยทำถังหูลู่รสโค้กไปแล้ว
ใช่เราก็เลยติดใจรู้สึกว่าถ้าเป็นน้ำแข็งโค้กก็น่าจะยังอร่อยอยู่นะ
อ่าต่อมาคือ
ใช่ไหม สิ่งที่กินกับผลไม้แล้วก็ฟินแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบนัวแล้วก็มีความกลมกล่อมก็คือ
น้องนมนั่นเอง
ใช่นมสดนะครับเราก็เลยคิดว่าก็น่าจะอร่อยเหมือนกันเลยลองเอามาดูแล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเครื่องดื่มที่เป็นสุดยอดยอดฮิตอยู่ณ ปัจจุบันนี้นะครับฮิตมากจริงๆนั่นก็คือ
ชาไทยของเรานั่นเอง
ถูกต้องครับชาไทยนี่เองก็คิดว่ากินกับผลไม้ก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน
เออฉันเชื่อมั่นว่าชาไทยกินกับอะไรก็อร่อย
ใช่ไหม อืมจริง
ป่ะ
ไป ทำกันเลยทุกคน
ทำทำเออนั่นไม่ใช่ทำ
อืม อร่อยจริง
เขย่ายังอ่ะ
อุ้ยลืมโอ้โห
มาเริ่มด้วยโค้กก่อนเลยละกัน
<laughs> อ่ะ
เทโค้กลงไป
ซูซ่า
ไปแล้วก็สตรอเบอรี่ลงไป
ลงไปเหมือนเดิมนะครับ
กีวีลงไป
กีวี มะละกอกล้วยส้ม
เฮ้อ
มะละกอกล้วยไม่มี
มะละกอไม่มี
<laughs> ส้ม
มาน้องส้ม ส้มลงไป คลุกเข้าไปต้องทำให้มันจมนะทุกคนซึ่งเอิมชามเรามันเล็กไปประวันหรอก
ใช่ นั่นน่ะสิเราต้องใช้กะละมังแล้วมั้งเช้ง
เออสตรอเบอรี่สู้ชีวิตหน่อยลูกลงไป
เฮ้ยทุกคนผลไม้มันเริ่มเคลือบเข้าไปในโค้กแล้วเอ้ย
เออโค้กเคลือบผลไม้โอ๊ะ
<laughs> นี่ดูดิดูดูพื้นผิวของเขาจะเป็นสีแบบอมน้ำตาลน้ำตาลเข้มเห็นปะ
เริ่มมีสีโค้กซึมเข้ามาใน
เริ่มได้แล้วครับทุกคนในขณะที่ผลไม้ก็อยากจะออกไปจากชามคุณเหลือเกิน
เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน
จัดไป
เห็นความวุ้นโค้กเคลือบป้า
เออทุกคนเห็นไหมว่ามันจะไม่ใสๆเหมือนน้ำแข็งมันจะเป็นแบบมีความน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
นี่มันเริ่มเคลือบแล้วแต่ว่ามันไม่กลอสซี่เท่าน้ำแข็งนะทุกคน
อืม
นี่
เออมันก็มีความน้ำแข็งเกาะอยู่
เอาแล้วนะ
อืม
ชิม
อุ้ยดังกรึบฉันได้ยินเสียงดังกรึบ
อุ้ยมีรสโค้กแล้วซ่าๆอร่อยดีอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอในเราขอลองกีวี ว้าทุกคนเห็นไหมครับว่าเป็นกีวีที่เคลือบด้วยเกล็ดน้ำแข็งที่เป็นโค้กๆอ่ะ เฮ้ยมันดีมากกีวีโค้กมีความหวานแล้วก็มีซ่าๆติดปลายลิ้นทุกคนดูดิน้ำแข็งเกาะอย่างนี้เลยอ่ะเห็นความเกล็ดน้ำแข็งที่แปลกๆป่ะเนี่ยเป็นรสโค้กเลยทุกคน อืม
มีความแซดนิดหน่อย
ทำไมอะเช้ง
เหลือส้มที่ยังมีรูปร่างเป็นส้มอยู่แค่ไม่กี่อัน
<laughs>
นี่เอาแล้วนะ
เออ เอาล่ะ
ส้มก็ดีอ่ะ
อืม ส้มดีจริงส้มอร่อยมากอืม
แต่บอกให้ทุกคนรู้ก่อนนะว่าตอนนี้ผลไม้แช่แข็งของเราอ่ะมันเริ่มละลายแล้ว
อ่าคือมันมีปัญหานิดนึงคือคือผลไม้อะมันออกจากช่องฟิตมานานมันเริ่มคืนรูปร่างเดิมของมัน
เพราะว่าที่นี่คือ ไทยแล
<laughs> ครับอากาศโคตรร้อนนะครับ
นด์ ไทยแลนเดียของเรามันร้อนมากอ่ะผลไม้แช่แข็งของเรามันเลยละลายเร็วมากนะคะ
<laughs> แต่ว่ามันก็ยังทำได้ง่ายอยู่นะทุกคนแค่แบบว่าเทน้ำรสที่เราอยากกินแล้วก็น้ำแข็งอ่ะแล้วก็คนๆใช่ใช่ใช่
แต่แค่น้ำแข็งมันจะไม่หนาเหมือนกับอันแรกแล้ว อันแรกน้ำแข็งจะฟินกว่า
อ่า อ่าพักกินข้าวครับทุกคนเพราะว่าผลไม้ที่เราออกมาจากช่องฟิตตอนนี้แม่ง <laughs> ละลายหมดแล้ว
ละลายเหลวเป๋วหมดแล้วเดี๋ยวมันเคลือบไม่ได้นะทุกคน
ใช่ต้องเอากลับไปแช่ช่องฟิตใหม่อ่าตอนนี้นะครับเมนูที่เรากินก็จะมีเป็นอ่าอันนี้เป็นเมนูหมูเมื่อวานนะครับเพราะว่า <laughs> มันสั่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วกินไม่หมด
และนี่ก็คือผักที่เขาให้มาคู่กับหมูมะนาวนั่นแหละแต่ว่าเช้งกับร็อคไม่ค่อยชอบกินกะหล่ำปีที่มันแบบ ดิบๆอะทุกคน
อ่านี่
ก็เลยเอามาผัดนะ
ใช่เอากะหล่ำปีมาผัดนะครับเป็นกะหล่ำปีผัดซอสแล้วก็มีนี่เลยนำเสนอครับทุกคน
แกอีโค้กที่เราเอาไปเคลือบเมื่อกี้ มันอร่อยว่ะ
เป็นฟิวโซดานะครับตักมากินแล้วรู้สึกว่าเออเป็นโค้กที่แบบหอมแบบน้ำผลไม้อ่ะ
เป็นโค้กที่มีผลไม้อ่ะ
อืมแล้วก็มีแบบ
อร่อย
มี texture ให้เคี้ยวๆด้วยเพราะมันแบบผลไม้มันยุ่ยลงไปในน้ำ
ใครที่ลองทำตามแล้วน้ำโค้กเหลือก็เนี่ยจัดไป
เยี่ยมเลยจับเลยทุกคนเดี๋ยวเราพักกินข้าวแป๊บนึงแล้วเราจะไปเคลือบชานมกับนมต่อนะครับ
ใช่รอให้มันกลับมาแข็งก่อนตอนนี้มันกลายเป็นผลไม้เน่าแล้วน่ะ
แล้วตู้เย็นบ้านกูก็โคตรเย็นเลยช่องฟิตนี่แบบว่าสามปียังไม่แข็งอ่ะ <laughs> อันนี้คืออะไรไก่ย่างจระเข้จิ้งจก ผิดนะครับฮัสกี้ละลายครับทุกคน
นอกจากผลไม้ละลายแล้วหมาก็ละลายด้วย
มาเดี๋ยวเริ่มทำกันต่อแล้วนะครับตอนนี้กินข้าวกันอิ่มแล้ว
ท้องจะแตกอ่ะเธอ <laughs> ไปมามาต่อกันทำพร้อมกันเลยละกันสองอัน
ไม่ใช่อะไรครับเดี๋ยวมันจะละลายอีกรอบนึงผลไม้เรา
ใช่ นี่อันนี้เป็นนม อันนี้เป็นชาไทย ว้าว
อืม
ขวดเดียวพออีกขวดเก็บไปกิน
เอา ไอตอนถามเนี่ยเขาถามนะเช้งเอาชากี่ขวดดีเอามาเลยสองขวดกูว่าแล้วว่าทำไม
<laughs> ก็ชามันเล็กหรอกต้องเข้าใจ
โอเคโอเคใส่ผลไม้สามเกลอของเราครับซึ่งวันนี้คือสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็กีวี
ว้าวคนแป๊บเดียวนมเปลี่ยนสีเลยอะ
ใช่อันนี้ก็เป็นชาไทยนะครับทุกคน
ว้าวผลไม้เคลือบชาไทยจะเป็นยังไงนะว้าวซ่าเหมือนว่าผลไม้เราอะเย็นไม่พอมันเลยไม่สามารถเคลือบเป็นน้ำแข็งใสๆได้เหมือนไออันแรกที่เราทำนะทุกคน
แต่มันก็เคลือบๆอยู่บางๆเหมือนเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้
อ่ะลองชิม
อืม อุ้ยเปรี้ยวๆมันๆอ่ะ
มันเป็นไงมันอย่างน้อยก็มีความเกล็ดน้ำแข็งเคลือบนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่เหมือนอันแรกใช่ไหมที่มันกรอบๆ
ใช่แล้วมันก็มีความละมุนของนมคือมันอร่อยกว่าน้ำแข็งเปล่าๆแน่นอนอ่ะอันเนี้ยอันนี้ก็ดีครับทุกคน
อ่ะมาลองชาไทยบ้าง
อืม
นี่อันนี้คือชาไทยถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถเคลือบได้หนาเหมือนกับอันแรกอะทุกคนแต่ว่าก็เคลือบได้แข็งอยู่มาสตรอเบอรี่น่าจะกัดไหว
แหมพอเป็นชาไทยแล้วมันลองเองเลยทุกคนดูดูมัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ๊ยได้ยินเสียง อืม
อืม อุ๊ยเป็นสตรอเบอรี่ที่หอมชาไทย
เข้าไหม
เข้า แต่เสียดายอ่ะตัวผลไม้เราอ่ะมันละลายแล้วทุกคนถ้าอยากให้มันเคลือบเหมือนถังหูลู่ใสๆเลยนะต้องเป็นผลไม้ที่เพิ่งออกมาจากช่องฟรีซเลยแบบแข็งๆแห้งๆ
แข็งโบ๊กแข็งบังที่แบบเคาะแล้วดังเหมือนหินน่ะ
ยิ่งแข็งยิ่งแห้งเท่าไหร่นะมันยิ่งเคลือบออกมาสวยมากแต่เนี่ยดูสภาพสตรอเบอรี่เรามันละลายอย่างนี้แล้ว
เออใช่เพราะว่าเมืองไทยนั้นอากาศหนาวมากนะครับ
มันอืม มันก็ มันก็เลยเคลือบออกมาได้ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็มีน้ำแข็งเกาะอยู่นะ
<laughs> อ่า ใช่
แค่มันไม่เหมือนถังหูลู่ไม่สวยแอบเซ็งนิดนึงแต่รสชาติดีมาก
อืม อืม
ถือว่าถังหูลู่น้ำแข็งที่เป็นไวรัลใน TikTok นั้นทำได้จริงไม่ได้หลอกนะคะ
Confirm ครับ
แต่ย้ำว่าใครอยากจะทำเล่นดูบ้างนะต้องใช้ผลไม้ freeze ที่แบบไม่ใช่ผลไม้สดนะทุกคนอันนั้นไม่เป็นต้องเป็นผลไม้
อืม
freeze ที่แบบแข็งปกปัก ห้ามให้มันละลายแบบนี้ถ้าละลายแบบนี้ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่คือมันต้องแข็งทั้งอนูรูขุมขืบแข็งทั้งก้อนเลยอ่ะ
ต้องแข็งและแห้งอ่ะเอออันนั้นจะยิ่งเป็นง่ายเป็นเร็วแล้วเป็นสวย
อ่า แล้วเคล็ดลับก็คือเอาออกมาปุ๊บแล้วก็ทำเลยนะครับห้ามวางทิ้งไว้แล้วไปเข้าห้องน้ำไม่ได้นะครับ
เพราะเราเป็นไทยแลนด์ที่ตั้งไว้แป๊บเดียวละลายเป็นโจ๊กนะคะ
อืม
แล้วถ้าเกิดใครอยากได้รสชาติที่มันอร่อยขึ้น ใช้นมก็ได้ ใช้ชาไทยก็ได้ใช้อะไรก็ได้ที่ทุกคนโอเคถ้าเป็นสายชานมไข่มุกก็ลองเอาชาแบบชาไต้หวันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
ใช่
อืม
อืม
นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนชอบการ create เมนูของพวกเราเช้งและร็อค ก็กดติดตามไว้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับใครทำตามแล้วรสชาติไหนอร่อยก็คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ
คลิปนี้เราไปแล้วเด็กๆรอจนหลับแล้ว
อืม ตัวหนึ่งก็ละลายบนพื้นส่วนอีกตัวอยู่ไหนรู้ไหมครับ นู่น นอนบนโซฟาครับทุกคน อืมจองเลยตรงนี้เป็น
แยกที่สิเหรอ
เป็นที่ของมันไปแล้ว ฮะ ฮะยังไงซิ
ผมจอง
อืม